ครับผู้ชมทางบ้านครับ ตอนนี้เรากลับเข้ามาสู่ช่วงที่ สาม ของรายการ Anti Aging by หมอมานะครับ ตอนนี้เราก็มีน้องสาวเพิ่มมาอีกหนึ่งคนนะครับ น้องหมอต้องหายตั้งสินมั่นคงครับ สวัสดีครับ น้องหมอต้อง
สวัสดีค่ะพี่เป้สวัสดีค่ะ
มาแล้วนะครับนางงามของเรานะครับ ก็เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่ประจำที่ Smart Clinic นะครับ แล้วก็เป็นแพทย์ที่เอ่อผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของ skin นะครับ เรื่องของผิวนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องราวของ Anti Aging ด้วยนะครับ แล้วก็ยังเป็นมือโปรในเรื่องราวของการทำเอ่อเขาเรียกว่าฉีด Make over เหมือนกันนะครับอ่ะหมอต้องพี่ถามนิดนึงว่าสิ่งที่พี่หมอมาศพูดมาในเรื่องราวของต่อมหมวกไตล้าเนี่ย
ค่ะ
นะครับภาวะตรงเนี้ยน้องหมอต้องเคยเป็นบ้างไหมน่าจะเนาะ
จริงๆน่าจะเรียกได้ว่าเกือบทุกคนเขาเป็นกันนะคะพี่เพราะว่าแบบทำงานหนักเครียดอะไรเงี้ยก็จะเป็นกัน
เออ อืม อืมนะ
สำหรับส่วนตัวต้องเนี่ยเป็นหนักมาก <laughs> เคยเป็นมาหนักมากปัจจุบันดีขึ้นแล้ว <chuckles>
ก็มีบ้างเนาะ ดีแล้วเพราะว่าน้องก็เหยียบเข้ามาอยู่ในส่วนของ anti aging อย่างเต็ม
ใช่ค่ะ
อืม
สมบูรณ์แบบนะครับ ก็เรียกว่าได้รับตะขาบมาจากพี่หมอมาศ <laughs> รับองค์ความรู้ล้อเล่นอ่ะนะครับอ่ะทีนี้เรามีคนไข้นะครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ ก็ชื่อพี่เล็กนะครับ พี่เล็กเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เอ่อเคยมีปัญหาในเรื่องราวของภาวะเอ่อความเครียดนะครับ แล้วก็ฮอร์โมนก็แปรเปลี่ยนไปเยอะแยะมากมาย แล้วทำให้ร่วงนะครับ แล้วก็ทำให้จิตใจห่อเหี่ยว รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเครียดกับชีวิตการดำรงชีวิตใช่ไหมพี่หมอมาศ
ใช่
เครียดกับหลาย ๆ เรื่อง หลังจากนั้นแล้วเนี่ยพอเราเราได้เจอกันได้พบกันเนี่ยเราก็ได้ดูแลนะครับ แล้วก็พี่หมอมาศก็ให้คำปรึกษาคอยป้อนนะครับข้อมูลในเรื่องราวของการปรับเปลี่ยนชีวิต แต่เผอิญพี่เล็กเนี่ยเป็นคนไข้หนึ่งที่ถามว่าดีไหมดีมาก เพราะพี่เล็กเป็นคนที่รู้จักที่จะปรับเปลี่ยนตัวเอง เพราะว่าบางท่านเนี่ยเวลาที่ดูแลอาจจะไม่ได้ปรับเปลี่ยน
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พี่เล็กเนี่ยเป็นเคสหนึ่งที่ตั้งใจนะครับที่จะปรับตัวเองนะครับให้มีร่างกายที่สมบูรณ์ เพราะว่าความตั้งใจของพี่เล็กเขาสูง
อืม
และพี่เล็กเป็นคนที่สม่ำเสมอนะครับในการคุยพบแพทย์นะครับแล้วก็ปรึกษาเพราะว่าพี่เล็กเนี่ยก่อนหน้านี้มานะหมอต้อง
ค่ะ
เคยไปเยอะแยะมากมายทั้งหมอจิตแพทย์ทั้งตรวจโอ้โหเยอะมาก
อืม
สุดท้ายจบในเรื่องราวตรงนี้เขาบอกว่า
ค่ะ
Anti Aging มีบทบาท เรื่องราวชะลอวัยมีบทบาทมาก พี่เล็กเหมือนคนที่จบปริญญาโทอีกคนหนึ่งเลยนะครับกับการที่มานั่งคุยกับพี่หมอมาเข้าการรักษามาปรับเปลี่ยนตัวเองนะพี่หมอมาในส่วนตัวเนี่ยพี่ก็เป็นเป็นคนหนึ่งที่ประทับใจแล้วก็ภูมิใจมากกับเคสของพี่เล็กใช่ไหมพี่หมอ
อืม โอ้พี่เล็กเป็นเคสที่ยากมากเพราะว่าเคสนี้ก็ในยุคแรกแรกเริ่มที่เรา
อืม
set up Anti Aging Clinic เนี่ยพี่เล็กแกก็มานะครับนะคือคือแกมาเพราะว่าแกก็รู้ตัวว่าตัวเองน่าจะมีปัญหาเรื่องของฮอร์โมนแหละเพราะว่า
ครับ
อืม
สุขภาพร่างกายไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไร
อืม
ค่ะ
แต่สิ่งที่แกรู้สึกคือคือต้องบอกว่าเอ่อ แต่เกือบจะต้องไปพบจิตแพทย์แล้วนะอาจจะต้องไปเคยเคยพบมาด้วยแล้วล่ะ
อืม เคยแล้วแกบอกแล้วว่าเคยพบ
เออไปรักษาแล้ว แล้วก็กินยงกินยาอะไรก็ยิ่งมันไม่ใช่ต้นเหตุไง
อืม
คือยาก็ยานะฮะแต่ว่าต้นเหตุเนี่ยมันอยู่ที่ปัจจัยจากภายในซึ่งแกก็รู้ตัวนะครับแต่ว่าก็ไม่รู้จะไปที่ไหนนะจนกระทั่งได้มาเนี่ยนะเออปัญหาหลักของแกคือเป็นปัญหาที่มีโรคประจำตัวจากการที่มีซีสอะไรในรังไข่อะไรสักอย่างหนึ่งเราต้องตัดมดลูกตัด
อืม
อืม
รังไข่ตั้งแต่อายุสามสิบหกปีตั้งแต่
ครับ
โอ้
สามสิบหกปีนะ
คือเป็นคนย้ำคิดย้ำทำไปเลยต้อง
ดังนั้นเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย
อืม
อืม
พอฮอร์โมนไม่ที่ไม่มีแน่ๆคือฮอร์โมนเพศหญิง
ครับ
แล้วก็จะต้องได้รับฮอร์โมนเสริมปรากฏว่าก็มีปัญหาเรื่องของฮอร์โมนเสริม
อืม ฮะ
อืม
นะก็เลยไม่ได้ให้พอไม่ได้ให้เสร็จปุ๊บภาวะงานการทำงานครอบครัวภาวะสิ่งแวดล้อมสิ่งรุมเร้าเต็มไปหมดเลยสิบปีผ่านไป
อืม
แล้วแกก็คิดไปเอง คือ คือเหมือนข ขยะความคิดจะเต็มไปหมดเลย
วันที่แกมาเนี่ยนะครับฮอร์โมนร่วงทุกตัวไม่ว่าจะ
ค่ะ
อืม
เป็น growth hormone ฮอร์โมนเพศหญิงฮอร์โมนเพศชายไทรอยด์ขอบต่อมหมวกไตแต่อาการที่ดูหนักที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นต่อมหมวกไตเยอะ
อืม อืม
เหมือนกับที่พี่หมอมาศบอกว่าพอมันเริ่มจากตัวหนึ่งปุ๊บแล้วมันลามไป
ค่ะ
มันลามหมด
ตัวอื่น
อืม
เอ่อเอ่อฮอร์โมนมันเหมือนวงดนตรีออเคสตราเครื่องดนตรีชิ้นหนึ่งพังพังทั้งวง
ๆครับ อ๋
เสียงเพลงออก
อืม
อ
มาพังทั้งวง
conductor ไม่ทำงาน
เออพังทั้งวงนะครับ
<chuckles> เพี้ยนหมดค่ะ
เพี้ยนหมดเนาะ
ใช่
พี่เล็กเป็นเคสที่รักษาใช้เวลานานมาก
ไม่ง่ายนะ
ครั้งละชั่วโมงนะ
เออใช่ใช่ใช่
ครั้งละชั่วโมง
เออหมอต้องเคยเจอ
ค่ะ
หกเดือนหกเดือนครั้งละชั่วโมง
พี่เล็กนะ ครับ
หลังจากนั้นเริ่มดีขึ้นจนปัจจุบันเนี่ยเอ่อก็เกือบ
อืม
สามสี่ ปีแล้วนะที่เราดูแลแกมานะ
ครับ
ซึ่งเป็นความภูมิใจเพราะว่าเราเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชนิดที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน
อืม
อืม
นะเราจะดูภาพก่อนดีหรือว่า
ได้ดูภาพก่อน เอาภาพก่อน
อ่ะขอดูภาพนิดหนึ่งนะอันนี้ให้ดูเลยนี่คือภาพพี่เล็กวันที่มาแรกๆเป็นแบบ
นะครับ
อืม
นี้
เออ
นะดูดูสายตา
เออ
ดูหน้า
ครับ
นะดูผม
อืม
นะคือทุกสิ่งอย่างเนี่ยยังไม่พูดถึงว่าเวลาแกเล่าเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยโอ้โหไม่เรียกได้ว่าไม่มีอะไรที่มีความสุขในชีวิตเลย
อืม
ตอนที่มานี่อายุเท่าไรแล้วคะพี่?
ไม่มีสักสิ่งอย่างฮะ น่าจะสี่สิบ
เขามาให้เราดูแลประมาณสี่ปีอะ สี่ห้าปี
สี่สิบห้าเนาะ
อืม
ใช่ประมาณสี่ห้าปี
คือดูเลย เลยวัยไปมาก
สี่สิบห้า
ใช่
สี่สิบห้าก็อาจจะสมวัยบางคนก็เป็นอย่างนี้ก็
อืม
ครับ
ดูเครียดมาก
ก็ได้นะเพียงแต่ว่าแกดูดีได้มากกว่านี้นะครับนะผ่านไปประมาณสักอ่านี่คือ
ค่อยๆเปลี่ยนขึ้น
นี่ค่อยๆเปลี่ยนนี่คือประมาณสัก
เริ่มดัดผมเริ่มทำอะไรเยอะขึ้น
เออหกเจ็ดเดือนนะหกเจ็ดเดือนอ่านี่
อ่า
นี่คือสองสามปีนะ
ใช่
อืม
อ่าเราไปฟังคลิปสัมภาษณ์ของพี่เล็กดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตแกแล้วก็ปัจจุบันนะแกเป็นยังไงและอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวหลังจากคลิปจบเราจะเล่าอะไรให้ฟังเพิ่มเติมต่อ
ครับ โอเค ครับ ครับ
สิบยังไม่รู้
เหรอ <laughs> อ่ะตอนนี้
ห้าสิบแล้ว ห้าสิบไปเมื่อสิบห้า
อะไรนะฮะ
แก้ววันนี้อะไรพี่เล็กห้าสิบไปเมื่อสิบห้ากรกฎาคม
นี่เห็นไหมแล้วก็อ่ะมาขอสัมภาษณ์นิดนึงครับ พี่เล็กซ์เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ดูแลอย่างที่เรียกว่าจากภายในสู่ภายนอกเป็นเรื่องหลัก แล้วก็เป็นพี่สาวที่มาให้เราดูแลมากี่ปีแล้วพี่ ห้าปี
มาแล้ว ไม่ถึง
สี่
ประมาณเกือบสี่
สี่ปีมากกว่านะพี่ว่าประมาณสี่ปี
เกือบสี่ ใช่
แล้วพี่เล็กก็เคยพูดแล้วก็ให้กำลังใจใครหลายๆคนที่มีปัญหาคล้ายๆกันและใครที่เคยติดตามได้รับฟังอยู่เนี่ยพี่เล็กมีปัญหาเรื่องฮอร์โมนในอดีตที่มัน
ไปแล้ว
depress ที่มันส่งผลให้เรื่องราวในร่างกาย
มีปัญหาทั้งกายทั้งใจ
ใช่ถ้าดูประวัติพี่เล็กมาปีห้าสิบปีห้าสิบสี่ครับ
ใช่ห้าสี่
นี่ครับนี่เดี๋ยวกันนะมันมีประวัติอยู่มันขึ้นโชว์อยู่ว่าพี่เล็กมาปีห้าสิบสี่
เจ็ดใช่ก็สามปี
ปีมาครั้งแรกเลยวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนเจ็ดปีสองห้าห้าสี่
อุ๊ยเดือนเดียวกันเลย
ใช่พี่เล็กอยากดูภาพตอนที่หน่อยๆไหม
ดูด้วย ดูด้วยไม่เอาไม่ดู
มาดูก่อนดินี่นี่นี่พี่เล็กดูสมัยก่อนหน่อยๆ
ไม่จะ
<laughs> ไม่
อย่าเปิดอย่าเปิด
สมัยก่อนเป็นอย่างนั้นอ่ะอยากให้พี่เล็กเนี่ยพูดถึงเรื่องราวของการดูแลเรื่องราวของภายใน
อ่าฮะ
หรือ anti aging ที่พี่เล็กเข้าใจเนี่ยแบลมากเลยพี่แก้วมาดูในนี้อ่ะอยากอยากให้เล่านิดนึงว่าเรื่องราวตรงนี้มันมีผลยังไงแล้วมันส่งผลยังไงกับร่างกายนะครับแล้วก็เป็นวิทยาทานให้กับคนที่มีเคยมีปัญหาหรือมีปัญหาอยู่กำลังคิดว่าจะดูแลแบบไหนครับ
คือ อ่า ก็ทั้งภายนอกภายในใช่ไหมก็คือถ้าภายนอกเนี่ยอ่าอย่างพี่ปัญหาคือพี่ตัดมดลูกตัดมดลูกทิ้งใช่ไหมคะมันก็ไม่สามารถละผลิตเองไม่ได้ก็ต้องมามาศาสตร์เนี้ยแล้วมัน
อ่า
work ที่สุดแล้วเท่าที่พี่หามาใช่ไหมคะมันก็ก็โดนละแล้วแต่พอระยะหนึ่งอะระยะหนึ่งแล้วอะก็ยังแบบเฮ้ยมันยังยังอะยังยังไม่สุดๆยังไม่ได้แบบเหมือนเราพ้นปัญหาได้จริงๆอะแล้วพี่ก็ไปดูแลตัวเองเพิ่มเติมก็คือออกกำลังกายหลังสุดเนี่ยคำตอบสุดท้ายเลยออกกำลังกายพอออกกำลังกายแล้วก็แบบทุกอย่างก็ทีนี้ก็ดีแบบจบอะจบละ
ครับ
ตอนนี้ก็เหลือข้างในข้างในต้องดูแลดูแลให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมแต่โดยรวมของพี่เล็กก็ถือว่าดูดีขึ้นเยอะมาก
อันนี้ก็คือแบบว่า คือแบบว่าเราจะพึ่งหมอทั้งหมดมันไม่ใช่อ่ะใช่ป่ะคะเออ
ครับ คือหมอก็คือแพทย์ก็คือ guideline อ่ะยี่สิบเปอร์เซ็นต์สามสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ ใช่เรามาถูกทางระดับหนึ่งอ่า
แล้วก็มีตัวช่วยบ้าง อ่าเพราะว่าพี่หมอเขาแอบชมไว้รอบที่แล้วบอกว่าคือคือคนเราเนี่ยหลายคนอะบางทีอย่างเดียวไงแต่ว่าไม่ปรับพฤติกรรมด้วย
อืมอืมอืม ใช่ใช่
การปรับพฤติกรรมด้วยเป็นการช่วยหมอได้อีกทางหนึ่งแต่แต่ที่สำคัญเนี่ยคือ
อืม ใช่ เยอะเลยเยอะ
ช่วยตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่เยอะ
แล้วก็พี่เล็ก calm down จิตใจได้ค่อนข้างเยอะไหมฮะ
เยอะค่ะ
อ่าฮะแล้วทุกวันนี้ออกกำลังกายยังไงมั่ง
พี่เลือกไปฟิตเนสจันทร์ถึงพฤหัส
ครับ
ก็เยอะค่ะ
จันทร์ถึงพฤหัส
ใช่สี่วันต่อสัปดาห์
สี่วันต่อสัปดาห์
ภาคสาม
วันละกี่ชั่วโมง
ชั่วโมงชั่วโมงไม่ถึงดีหรอกแต่คือ
ชั่วโมงกว่า
อ่าคือแบบว่าเต็มเลยไงเต็มที่แบบมีมีเทรนเนอร์อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เป็นเรื่องเป็นราวเลย
อาหารล่ะครับอาหารที่การกิน
อาหารพี่เล็กก็เน้นโปรตีน
เน้นโปรตีน
ช่วงออกกำลังกาย
อ่าฮะ
อ่าแต่จริงๆคือมันก็ต้องครบอ่ะมันไม่ครบห้าหมู่
อ่าฮะ ข้าวทานไหมช่วงหลังเนี้ย
ข้าวอ่ะโดยส่วนตัวมีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อนเรารู้ว่าเราแพ้
อืม
เออพอเรางดสิ่งที่เราแพ้กรดไหลย้อนก็ดีขึ้นก็สารนี้อีกแหละ
อืม
anti aging
ครับ
เออนี่แหละ
และอีกเรื่องหนึ่งฮอร์โมนปีนี้ใช้มาประมาณ ก็ประมาณตั้งแต่ปีห้าสี่สิครับถ้างั้น
ใช่ใช่
ส่วนตัวนะครับพอฮอร์โมนมาช่วยอีกอันหนึ่งเป็นไงบ้างครับวัยวัยบอกอีกทีได้ไหม
โอ้ย้อนวัยอะย้อนวัยอะย้อนวัยอะ
บอกเองกับปากเลยอะ เออบอกบอกเองกับปากเลยแต่คนจะรู้สึกว่าไม่ไม่น่าใช่วัยนี้
คือ คือผิวอะ น้องเป้ผิวอะ ผิวว่าได้แน่ๆเลยอะ
อ่ะฮะเป็นยังไงบ้างครับ
ผิว ผิวว่ามันดีขึ้นละเอียดขึ้นผิวย้อนวัยอะคุณหมอยังบอก
อ่ะฮะ ไหนดูผิวหน่อยอ่ะโชว์ผิวโชว์ผิว
พอนานๆคุณหมอเห็นคุณหมอบอกว่าเฮ้ยผิวมันเด็กอายุสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยผิวมันละเอียดขึ้น
ครับ อืม แต่ผิวเนียนนะ
แล้วก็ แล้วก็มวลกล้ามเนื้อ มวลกล้ามเนื้อไม่ใช่ได้จากพี่ออกกำลังกายนะตอนแรก
มวลกล้ามเนื้อ พี่เบ่งกล้ามนิดนึงสิ
<laughs> ตอนตอน
ไหนไหนโชว์แขนโชว์แขนหน่อยโชว์แขนกล้าม
ตอนตอนตอนแรกมันได้เองอยู่แล้วที่ที่ใช้ฮอร์โมนนะแล้วพอพี่แบบออกกำลังกายนี้แบบโอ้โหยิ่งแบบ ห้าสิบอะแล้วกล้ามเนื้อคุณอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ อ่าฮะ แหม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 ยกแขนนิดนึงสิให้ดู
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นี่ถ้าคนวัยห้าสิบนี่นะขอพูดจริงๆว่าแขนต้องนิ่มแล้วห้อย
ใช่ใช่
อ่ะพี่อีกทีนึงสิ ไม่เป็นแรงบันดาลใจเป็นแรงบันดาลใจ
พอแล้ว พอแล้ว
เนี่ยอันเนี้ย เออนี่ work มากเลยนะ
มันมัน
คือคือผู้หญิงบางคนบางท่านต้องขออนุญาตนะ
ฮอร์โมนด้วยนะไม่ใช่พี่ออกกำลังกายอย่างเดียวฮอร์โมนด้วย
อ่า
ถ้าไม่ฮอร์โมนไม่ได้อย่างนี้หรอก
ใช่เพราะว่าผู้หญิงบางท่านเนี่ยพี่แก้วเขาจะต้อง เขาเรียกอะไรนะจะต้องมาฉีดสลายหรือใช้เครื่องสลาย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
ต้อง
พี่ก็ผ่านมา สามสี่ ปีแล้วร่วมกับพฤปรับพฤติกรรมแล้วก็ใช้ฮอร์โมนอย่างต่อเนื่อง ใช้ฮอร์โมนอย่างต่อเนื่องรู้สึกส่วนตัวเป็นไงบ้างฮะ
ฮอร์โมนต้อง ก็คุณภาพชีวิตดีแน่นอนอ่ะเพราะจากตอนที่จุดเริ่มต้นที่มาที่มาถึงตรงเนี้ยคือแย่แล้วอ่ะ แย่แล้วต้องตายแน่ๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่รู้จะเปรียบให้ฟังว่ายังไงอ่ะแต่แบบพี่เล็กคือแบบกลับมาได้อีกอย่างเงี้ยตอนนั้นแบบคือหมดสภาพอ่ะ
อ่าฮะ ครับ
เดินเข้ามาแบบเหมือนไร้ชีวิตอ่ะเหมือนหนังหุ้มกระดูกอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาหมอยังบอกเลย
อ่าฮะ
ตอนนี้ว่าเปลี่ยนเปลี่ยนคนละคน ในปีในปีแรกก็เปลี่ยนแล้วอะหนู
อ่าปีแรกก็เปลี่ยนแต่ว่าไม่ว่าเปลี่ยนจริงเปลี่ยนจริงๆมันใช่ฮะ
เปลี่ยนมากๆใช่ แต่พอมาประสบความสำเร็จมากๆคือดูแลตัวเองเพิ่มขึ้นที่ว่าไปออกกำลังกายกินอาหารให้ถูกหลักพักผ่อนให้ดีอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็จริงๆไอ้ศาสตร์เนี้ยที่ว่าอย่างอย่างอย่างเรื่องอย่างเรื่องแพ้อาหารแฝงอย่างเงี้ย
อืม
เออแล้วไม่ใช่คุณไปวันๆมาหาหมอไปวันๆไม่ใส่ใจที่จะรู้อะไรเลยอย่างเงี้ยแล้วไม่ใส่ใจที่จะเอาไปใช้อ่ะ
อืม อืม
ก็เท่านั้นแหละเสียเวลามาใช่ป่ะมาเราก็ต้องได้ความรู้แล้วก็กลับไปใช้ใช่
จริงนะฮะเพราะว่า ใช่เพราะทุกทีเวลาที่พี่เล็กมาพี่เล็กก็ คุยแล้วก็ปรึกษา
พี่เล็กใฝ่รู้พี่เล็กใฝ่รู้
เออปรึกษาพี่หมอแล้วก็นั่งฟังแล้วพี่เล็กก็เป็นคนหนึ่งที่ติดตามรายการแล้วก็นั่งฟังฟังแล้วก็
ใช่
นำพากลับไปใช้กับชีวิต
อืม
ว่าเราจะดูแลชีวิตแบบไหนปรับปรับพฤติกรรมแบบไหน
เพราะเราเวลาเราเราลำบากแล้วไม่มีใครช่วยเราได้นะ
อือฮึ
เออคุณหมอก็ได้ในระดับหนึ่ง
อ่าฮะ
เออแล้วเราก็ต้องช่วยตัวเราเองดูแลตัวเราเองให้ให้ถูกหลัก
นะ ครับ
โดยมีคุณหมอแนะนำ
อืมขอบคุณมากครับพี่เล็กครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆเกร็ดในเรื่องราวของประสบการณ์ที่ผ่านมา ว่าฮอร์โมนมีบทบาทสำคัญกับผู้หญิงที่วัย
ไว้หมดประจำเดือนแต่พี่เล็กก็มันมันหมดก่อนวัยทองไงตั้งแต่อายุสามสิบเจ็ดไง
วัยทอง ใช่เพราะว่าเรื่องราวของ
ก็เลยแบบ drop ไปแบบร่วงไปเยอะกว่าปกติ
มดลูก ครับ พี่เล็กก็เป็นคนหนึ่งที่แนะนำเพื่อนมาแล้วเพื่อนก็เห็น
ใช่
จากความเปลี่ยนแปลงของพี่เล็กที่เกิดขึ้นนะครับขอบคุณมากเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวอาจจะขอสัมภาษณ์พี่แก้วต่อ
ได้
นะครับ
ก็คืออยากจะบอกว่าคือผู้หญิงเนาะ
เออ
อย่า
ไม่ใช่ผู้หญิงจะหยุดสวยนะแต่ว่าผู้หญิงต้องดูแลสุขภาพ
อย่า ใช่คือต้องรู้จักดูแล
นะถูกต้อง
ไม่ไม่ไม่มีทางว่าจะแบบไม่สามารถทำได้อย่างพี่ห้าสิบเนี่ยห้าสิบเดือนเนี้ย
อืม
ก็ทำได้ใช่
ให้กำลังใจสุดฤทธิ์ เออขอบคุณครับพี่เล็ก
อย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้
เพราะว่าพี่เล็กเองเนี่ยก็ ทำให้เพื่อนเนี่ยตามมาแล้วเพื่อนก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นพี่แก้วนะครับพี่แก้วเซฮัลโหลนิดนึงอ่ะพี่แก้วสวยขึ้นเยอะนะคะ แล้ว
มีความสุขมาที่นี่แล้วอะ
มีความสุข แล้วทำไมพี่แก้วถึงเชื่อพี่เล็กขนาดนั้นน่ะ
เออ
เห็นเห็น
เห็นผลจาก
เห็นด้วยตาเปล่า
พี่เล็กเขาได้ใช้
ดูแซดูกล้อง เนาะ
อ่าเออ
พี่เล็กใช้แล้วแล้วพี่แก้วเห็นความเปลี่ยนแปลงกับพี่เล็กเยอะใช่ไหมฮะ
เยอะนะ
แล้วส่วนตัวพี่แก้วใช้มานานหรือยังครับฮอร์โมน
มาไป
พี่แก้วสองจะสองปี
เกือบสองปีแล้ว
นี่พี่แก้วรู้เปล่าตัวเองเป็นคนที่หน้าสวยขึ้นกว่าเดิมเมื่อก่อนเยอะมากเลยอะ
ประมาณสอง อืมก็เพราะว่า
ฮะดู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 
เพราะว่า เพราะว่าคุณหมอและหมอเป้
พี่เล็กมาดูหน้าในนี้เนี่ย พี่ยิ้มหวานๆหน่อยสิ
เพราะว่ามาใช้บริการที่คลินิกนี่แหละ
ไม่เอาดีกว่าใช้ความว่ามารับความรู้เพื่อไปช่วยดูตัวเองดีกว่าเพราะว่าพี่แก้วก็เป็นคนหนึ่ง
ใช่
แหมจะเป็น ขออนุญาตถามได้ไหมคือจริงๆก็ถามน่าเกลียดนะแต่ว่าอยากให้พี่แก้วเป็นกำลังใจให้กับใครหลายๆคนเหมือนกันเพราะว่าพี่อาจจะมีลูกเป็นซับอยู่บ้างอะนะ
โอ้ย
แล้วก็ <laughs> อยากให้พี่กำลังให้กำลังใจอ่ะพี่วัยเท่าไหร่ครับขอโทษที
โอ้ยอย่าถามตัวเลขได้ไหมเลข
ใกล้ๆกันใช่ไหม
เลขห้าขึ้นแล้วค่ะเลขห้าเลยแล้ว
อ่าเห็นไหมคนเลขห้าขึ้นเห็นพี่แว่นแก้วนะครับเรียกเรียกพี่แก้วดีกว่าก็ต้องมีกำลังใจเพราะว่าพี่แก้วเองก็ดูสดใสขึ้น พี่แก้วใช้ฮอร์โมนมาถึงปียังคะ
น่าจะประมาณเกือบเกือบสองปีนะ
เกือบสอง
อ๋อเกือบเกือบสองปีแล้ว
ปีกว่าก็โอเคนะ
เออ พี่แก้วไปงานเขาเรียกว่างานเลี้ยงรุ่นงานพบปะเพื่อนฝูงเนี่ยมีคนทักไหม
สาวกว่า สาวกว่าคนในวัยเดียวกัน
ปกติเขาก็ชมสวยตลอดอยู่แล้วค่ะ
อ่ะ
ยังไงมาพื้นพื้นพื้น
อันนั้นมีรูปเป็นซับแต่หมายความว่าพี่แก้วรู้สึกว่าคนมองว่าเออสดใสขึ้นไหมอะไรไหม
แต่ก็มีถามอยู่เรื่อยๆว่าไปทำอะไรมา
เออแต่เราดูแลจากภายใน
ทำไมรู้สึกเออดูแบบ อ้อตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับและพี่แก้วมองภาพว่าฮอร์โมนมีบทบาทกับตัวเรามากไหมฮะ
ก็โอเคนะเยอะเหมือนกัน
คนนี้ก็ตัดมดลูกรังไข่เหมือนกัน
เออของเราเองก็ตัดมดลูกมานานแล้ว
ตัดในวัยเท่าๆกันแหละ
ครับ
แต่พี่ก้าวเขาเหมือนกับเขาใช้ฮอร์โมนทดแทนอย่างอื่นน่ะได้เขาไม่แพ้แต่พี่เล็กคือแพ้
ฮะ
แพ้มาทุกอย่างแล้วอะก่อนที่จะมาเจอหมอ
อ๋อ แม่อยากให้นั่งคู่กันนิดนึงได้ไหมจะได้เป็นภาพปิดที่มองเห็นว่าความสดใสเอาพี่แก้วพี่แก้วเชิญครับพี่แก้วเชิญครับ
ไม่เป็นไรเหรอ ไม่เป็นไร
สวยน่ารักพี่แก้วเชิญนิดนึงมามาข้างๆน่ารักเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะโอเคโอเคโอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอา อเล็ก ก็
เออคิดเหมือนกัน
นะ ก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับพี่แก้วกับพี่เล็กนะครับก็เป็น buddy คู่หูกันเรียกว่ามาทุกครั้งเนี่ยก็จะมารับคำปรึกษากับหมอมาใช้เวลานั่งคุยอยู่ประมาณกี่ประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าเนาะ
ยินดีครับ บางทีทั้งวัน
เออถ้าเกิดในกรณีของถ้าเกิดแบบว่าคุณหมอไม่ติดใช่ไหมฮะก็
แล้วคุณหมอพอ
เรียกว่าอาจจะเป็น buddy คู่หนึ่งที่แสดงถึงความรักความเข้าใจกันเป็นเพื่อนนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นนึกใครที่ติดตามรายการอาจจะนึกถึงว่าเออ buddy ของตัวเองอาจจะมีปัญหาเหมือนกันดูแลกัน
แต่คุณเล็กเขาบอกดีด้วยตรงที่ว่าคุณหมอเนี่ยเป็นอะไรที่กันเองแล้วก็ให้ความรู้เนี่ยเต็ม
ฮะ อ่าฮะ
ใช
ที่
่
ไม่เคยแบบ
ใช่
กักหรือปิด
ให้เยอะมาก
ใช่แล้วเหมือน
ให้
บางที
ใช
เยอะ
บางที่แอบมีดุเล็กๆเพราะเพราะว่าด้วยความเป็นอาจารย์เป็นครูไง
เออให้เยอะ เออ
เออเมื่อวานเนี้ย
คุณหมอน่ารักด้วย
ไม่ไม่เหมือนเราไปคลินิกอ่ะไม่เหมือน
เออคุณหมอ
เออ
เราไปหาหมอ
น่ารัก
คือเขาจะรู้สึกว่าเหมือนเขาแบบอยากให้คนไข้อ่ะดีขึ้น
แต่มันก็ดีเนอะทำให้ให้คนไข้มีความรู้สึกดีๆแล้วก็
อยากมา
มาแล้ว
อยากมาอยากมา
เอออยากมามีความสุขอะไร
ครับ
ใช่
ครับขอบคุณมากครับพี่ๆทั้งสองนะคร
คัรับยินดีครับ
บ ขอบคุณมากนะครับพี่เล็กแล้วก็พี่แก้วนะครับก็เป็นพี่ทั้งสองท่านที่ค่อนข้างจะน่ารักนะครับแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้ภูมิใจกับการที่ได้เอ่อรับเกียรติในการดูแลพี่เขาทั้งสองนะครับเรียกว่าพี่พี่ทั้งสองคนนี้อยู่แถวฉะเชิงเทราชลบุรีนะก็ยังพยายามที่จะต้องขับรถมาหานะครับอย่างน้อยได้เจอกันเดือนละครั้งทุกทุกครั้งเลยนะครับแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงต้องจำได้เนาะแล้ว
อืม เดือนละหน อืม
ค่ะ
ก็ตอนหลังเขาก็สวยสดงดงามมากขึ้นสดใสขึ้นทั้งสองคนเลยนะครับเรื่องราวของการดูแลแบบ
อืม
anti aging เนี่ยเป็นเรื่องราวที่เรียกว่าสมบูรณ์แบบจริงๆนะครับที่ทำให้ใครหลายๆคนว่าปรับเปลี่ยนและดูดีจากภายในสู่ภายนอกจริงๆครับนี่ก็จะเป็นเรื่องราวนี้ต้องขอขอบคุณพี่หมอมาศด้วยที่เขาเรียกว่าถ่ายทอดสิ่งดีๆแบบนี้
ใช่ ขออยากให้ดูรูปอีกทีหนึ่งนะ
เออให้กับผู้ชมทางบ้าน
อ่ะขอไปดูรูปเนี่ยนี่คือวันที่มาอายุ สี่สิบห้า นึกออกแล้วนี่คือแบบเมื่อกี้ก็จำไม่ได้นะ
ครับ เออ
อายุสี่สิบห้า ซึ่งหลังจากตัดมดลูกตัดรังไข่ไปแล้ว สิบ ปีแล้วให้ฮอร์โมนทดแทนไม่ได้เพราะว่าแกมีปัญหาที่แกพูดให้ฟังนะ
ครับ
แล้วก็นี่คืออายุห้าจะห้าสิบแล้วอะห้าสิบอะนะ
ห้าสิบ ห้าสิบห้าสิบ เออ
ดูเส้นผมสิเราเห็นเส้นผมไหมดูผิวดูแววตา
เออ เมื่อกี้ที่แกบอกนะผิวแกนะแบบว่าไบรท์ขึ้น
ไม่ดูจากรูปนี้เราก็นี่ขนาดรูปมัวมัวไม่ได้ดูชัดเจนอะไรเนี่ยก็ยังเห็นเลยอะนะ
ค่ะ
เออ
อืม
แววตานี่เห็นชัดเจนเลยมันบ่งบอกเลยนะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราอยากจะบอกให้ท่านผู้ชมรู้ก็คือว่าหนึ่งภาวะพวกนี้เป็นภาวะที่คุณต้องแก้ด้วยตัวคุณเองนะครับไม่ใช่หมอมีหน้าที่ไม่ใช่หมอไม่ได้เป็นเทวดาวิเศษวิโสอะไรเลยเพียงแต่หมอเป็นแค่คน
ครับ
guideline หาแนวทางว่าเอ๊ะอะไรคือต้นเหตุแล้วคุณจะต้องแก้ไขอะไรยังไงซึ่ง
อืม
ถ้าหากว่าคุณไม่ไม่ไม่ทำหรือว่าไม่เชื่อถือหรือว่าคุณไม่ไม่ให้ความร่วมมือผลลัพธ์จะไม่ใช่อย่างนี้ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าของพี่เล็กเนี่ยปัญหาครั้งแรกเลยคือเรื่องของความเครียดอย่างที่บอกแล้วเราใช้เวลาเกือบหนึ่งปีในการที่จะต้องบำบัดความเครียดนะ
ครับ
คือวิธีคิดจะคิดยังไงอะไรยังไงแล้วก็พยายามแนะนำจนสุดท้ายเนี่ยแกก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยแกก็ไปออกกำลังกายแล้วพอยิ่งออกกำลังกายแกยิ่งดีขึ้นกว่าเดิมอีก
แล้วออกกำลังกายที่พี่หมอมาศบอกนะต้องเป็นการออกกำลัง
ค่ะ
เออ
กายหมอต้องที่มันต้องไม่แข่งขัน
คือคือจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการคุณจะทำยังไงก็ได้แต่ให้มันถูกต้องตามหลักวิชาการว่าคุณจะต้องออก
ใช่
อืม
กำลังกายนี่คือแกจะเข้าใจหมดไงว่าเอ้ยต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วแถมไม่ได้เข้าใจเอาไปใช้ตัวเองนะไปเจอเพื่อนบอกเนี่ยคนนั้นน่ะไม่ใช่ไม่ใช่แก้วนะเนี่ยคนนี้ก็เป็นอาการอย่างนี้นะเหมือนของแกโดโดเดเด
รู้เลยแกรู้
แล้วก็เออวินิจฉัยอะไรเสร็จสับเรียบร้อยเลยบอกเนี่ยเนี่ยสงสารเขาจังเลยนะอยากพาเขามาอะไรแกก็พูดของแกไปนะ
ค่ะ
อืม
ว่านี่คือตัวอย่างอันนึงแต่เราอยากจะเล่าให้ฟังอย่างหนึ่งนะครับว่า หลาย ๆ คนที่มีปัญหาแบบนี้นะครับ เจ้าตัวมีปัญหาเอง คุณกำลังมีปัญหาเอง หรือเห็นใครรอบข้างมีปัญหาเอง ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าภาวะแบบนี้เนี่ยนะครับ ภาวะ เอ่อ ความเปลี่ยนแปลงทางไปสู่ความชราแบบที่มีฮอร์โมนแปรปรวนมีอะไรเนี่ย สิ่งที่มีปัจจัยอันที่
อืม
เอ่อ ที่มีอาการแสดงออกมากที่สุดคือเรื่องของอารมณ์และการควบคุมอารมณ์ ดังนั้นแล้วเนี่ยคนพวกนี้นี่นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นที่หนักใจของแพทย์มาก เพราะว่าบางทีเจ้าตัวเนี่ยคือคือคอยรู้ไว้อย่างนะว่าเฮ้ยบางทีอารมณ์ฉันไม่เหมือนชาวบ้านดังนั้นเนี่ยบางที
อืม อืม
คุยกับแพทย์หรือคุยกับเอ่อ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 หรือคุยกับเป้หรือคุยกับเจ้าหน้าที่พนักงานเนี่ยโอ้โหอารมณ์
ก็เหวี่ยงใส่แพทย์ค่ะ
อะไรนะ
ไปเรื่อย
<chuckles> ก็เหวี่ยงใส่แพทย์ค่ะ <chuckles>
เออ
เวียงนู่นนี่
มีบ้างอะไร
มี
นั่นอะไร
บ้าง
ใช่ไหม
อย่างเงี้ยเออ
ใช่ค่ะ
บางครั้งเนี่ยเราก็เราก็ไม่ใช่จิตแพทย์นะบางครั้งเราก็ต้องมีไม้เบื่อไม้เบาไม้แข็งไม้นุ่มไม้นวมอะไรไว้สำหรับไอ้นี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะไม่งั้นเราน็อกไม่อยู่นะแต่ว่าเราก็พบว่าใครที่ให้ให้ความร่วมมือเราเราเราเข้าใจเขานะเราเข้าใจเขาเราเข้าใจแต่ว่าบางทีคนไข้อาจจะต้องแบบว่าคุณต้องเข้าใจเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะแล้วเราร่วมมือไปด้วยกันเราเดินไปด้วยกันเราก็จะประสบความสำเร็จได้นะครับแล้วสิ่งหนึ่งก็คือเราจะเห็นได้ว่าบางครั้งเนี่ยการดูดีต้องเริ่มจากภายในด้วยนะครับการภายนอกเนี่ยเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งให้เราให้เราสมบูรณ์ขึ้นนะครับแต่ทั้งสองอย่างจะต้องไปด้วยกันนะครับ
อืม เออ เออ ครับ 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 นะครับ ก็บอกได้เลยครับ ก็เป็นเรื่องราวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ กับเรื่องราวของ anti aging หรือเรื่องราวของเวชศาสตร์ชะลอวัยนะครับ ใครที่มีปัญหาในเรื่องราวแบบนี้นะครับ อยากจะเปลี่ยนเขาเรียกว่าให้ถูกต้องและถูกวิธีแล้วก็นะครับ แวะเวียนเข้ามานะครับ หรือนัดหมายนะครับ สอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง สี่ สี่ แปด สี่ สอง นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม สอง สี่ สี่ แปด สี่ สอง หรือเบอร์ธรรมดานะครับ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สอง สี่ แปด นะครับ หรือว่าจะ add ไลน์ข้างล่างนะครับ แล้วเดี๋ยวเราแชร์ location ให้นะครับ นัดหมายแล้วก็ได้เดินทางมาถูกใช้ Navigator นะครับ จะได้นำทางมาถูกแล้วก็มาปรึกษาซะนะครับ อย่าให้วัวหายล้อมคอกนะครับ แล้วส่วนช่วงนี้แนะนำเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับวัยนะครับที่ก้าวเดินสู่อายุมากขึ้น แน่นอนครับริ้วรอยบนใบหน้าย่อมมาโบท็อกซ์ชนิดทานะครับ คือแกรมตัวนี้นะครับยังเป็นที่ฮือฮาแล้วก็ได้รับกระแสตอบรับค่อนข้างดีนะครับ กับโบท็อกซ์ชนิดทานะครับหนึ่งขวดนะครับ ก็สามารถใช้ได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับริ้วรอยต่างๆ มันจะได้ตื้นขึ้น แต่ไม่ใช่ได้ริ้วรอยที่เกิดจากกล้ามเนื้อนะครับ ถ้ากล้ามเนื้อยังไงก็ต้องเป็นโบท็อกซ์ชนิดฉีดนะครับ แต่ริ้วรอยที่บนใบหน้าโบท็อกซ์ชนิดทาตัวนี้ยังโอเค แล้วก็ support ท่านได้อยู่นะครับ เป็นของนำเข้าจากประเทศอเมริกานะครับ เรียกว่าเป็นสินค้าที่อยู่ในคลินิกเท่านั้นนะครับ ผลิตภัณฑ์อยู่ในคลินิกเท่านั้น โทรสอบถามที่เบอร์ข้างล่างนี้ โปรโมชั่นโทรสอบถามได้เลยครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราไปเบรกก่อนนะครับ กับช่วงเรื่องราว Anti Aging นะครับ ช่วงหน้าจะเป็นช่วงของ Smart Makeover เปลี่ยนคุณให้ดูดีได้ในสไตล์แบบที่คุณควรจะเป็น ใครมีซิลิโคนบนใบหน้า ใครที่อยากปรับเปลี่ยน ใครอยาก Makeover ช่วงหน้าครับ